สวัสดีครับวันนี้ขึ้นของนะครับงานหนักมากเป็นรถครับขึ้นสองคนคนที่สามไม่มาครับรถมอเตอไซคเก่านะครับนี่ครับบนรถผมนี่ครับขึ้นกับพนักงานนะครับนี่ครับทีมงานสองคนนี่ครับรถนอนครับรถ

Thank you. ạ đi học <Nhạc> hẳn thì nhỏ anh cho nhóc anh nhóc nhóc đi ok ạ ạ

ตัเกิด้งเตั้งต้งกอ้างลำตัวน่บ่นอดบ่ดน้บไเดี๋ยวหนีเอาอีกไนเอาีไปนอนะเอาีกไปนะตัวเต็งไหนปุ่เนี่่ส่ Anh sự nó vờ này. Gỏi bề hoàn em em em. Góng bề hoàn em em em. Góng bề này em. Góng bề hoàn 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 em. Góng ขายแล้วรถขี้งนี่อ้ต้องการขี้ต้องการะไพีว่าเขาอมมาเียมีายขันเยพี่โอ้มีแต่เบอ่เนามีแต่อ่ะโอ้มันกว่เป็นตาอแล้วมตาเอ